สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับปอยเต็นท์รถ MC99 สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็รีวิวที่สวนมะม่วงอีกเช่นเคยนะคะ แต่คลิปนี้นะปอยมีกระบะตอนเดียวค่ะคันนี้ตอนเดียวสภาพเดิมจริง ๆนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจอยากจะได้กระบะตอนเดียวนะคะ ที่ร้านของเรามีเยอะนะคะ ลูกค้ามีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถดำนะคะกระบะดำได้นะคะ หรือว่ากระบะตู้ทึบนะคะ หรือว่าเดิมๆไม่ได้ทำอะไร อย่างคันนี้นะคะเดิมจริงๆนะคะ เป็นรถยนต์ปี 2020 เครื่อง 2.4 150 แรงม้า ตัวนี้เดิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะคะ สำหรับ TOYOTA Hilux Revo นะคะ 2.4 150 แรงม้านะคะคันนี้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ท่านใดที่สนอกสนใจก็นะคะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมที่ร้านได้นะคะ อยู่เลียบคลอง7 ลำลูกกาปทุมธานีนะคะคันนี้ก็เปิดจำหน่ายในราคามิตรภาพค่ะ 459,000 บาทนะคะ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห ราคานี้แหมถูกจริงๆนะคะ ราคาจับต้องได้จริงๆนะคะ ลูกค้านะ ค่างวดจะผ่อนเท่าไหร่นะคะ 9,600 บาทนะคะ อันนี้ลูกค้าดาว 9 บาทนะ แต่ถ้าลูกค้ามีงบดาวอัดไปเลยค่ะ ค่างวดลดลงมาแน่นอน 72 งวดไม่จำเป็นต้องเอา 72 ก็ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ฟิกเรื่องดอกเบี้ยนะคะ มีเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ สามารถเอาระยะสั้นก็ได้ 3 ปี 2 ปีได้หมดเลยนะคะ ระยะยาวดอกเบี้ยก็ตามความเสี่ยงนะคะ ยิ่งระยะยาวดอกเบี้ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ลูกค้าโทรสอบถามได้นะคะ โทรสอบถามได้บางลูกค้าบอกว่าโอ๊ยไม่อยากจะผ่อนไม่อยากจะเสียดอกเบี้ยให้แบงก์นะคะซื้อเป็นเงินสดได้นะคะ ในราคา 459,000 บาทนะคะ ลูกค้านะฟรีแวตนะคะฟรีแวตให้นะคะคันนี้ทวนราคากันอีกรอบนะคะ 459,000 บาทเท่านั้น ปี 2020 นี้เปิดมาภายในสิ โอ้โห นะคะ ตอนเดียว นะ ถือว่าเบาะก็ยังแน่นยังอิฟอยู่นะ นะ มาดูเลขไมล์สีปี 2020 เลขไมล์วิ่งมาเพียง 54,189 กิโลเท่านั้นค่ะลูกค้า แอร์แบ็กนะคะ 3 ใบนะคะ นี่เลยค่ะ หน้าจอเขานะคะบอกถือว่ากว้างมากเลยนะคะ ลูกค้านะ6 เกียร์ 6 สปีดนะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในห้องเครื่องกันนะคะ อ่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องรถกันนะคะ นี่ปอยถอดฝาครอบเครื่องออกนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นนี่ภายในนี่ทุกจุดเลยนะคะ มันสวยจริงๆนะเม็ดองเม็ดอาร์ตยังอยู่ทุกจุดนะคะ ฝาครอบเครื่องมีนะคะ ลูกค้าปอยถอดออกนะคะ ลูกค้านะอยากให้ลูกค้าได้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยสภาพแบบนี้เลยนะคะ อันนี้รถยนต์เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตัวนี้นะเบรก ABS มี Airbag มีครบนะจ๊ะคันนี้นะ หัวนงหัวน็อตยังอยู่ครบทุกเม็ดไม่มีรอยปัดแจขันอะไรทั้งสิ้นคานหน้าเดิมๆนะ สวยจริงๆนะ ไม่ผิดหวังจริงๆ อันนี้ได้ ฝาครอบเครื่องมีนะ ฝาครอบเครื่องมีนะคะ ปอยถอดออกเฉยๆนะ อยากจะให้พี่ๆทุกท่านได้ชมนะคะ นี่เลย สภาพ ไม่ผิดหวังนะคะ เป็นไงบ้างคะลูกค้าได้ชมกันแบบโห ทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ถูกอกถูกใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ ร้านอยู่เลียบคลอง7ลำลูกกาปทุมธานีนะคะราคาคันนี้ 459,000 บาทนะคะ กรณีคุณใช้เงินดาวน์9 บาทจะผ่อนเดือนละ 9,600 บาทนะคะ อันนี้ 72 งวดนะคะ ลูกค้าสามารถวางเงินดาวน์มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ระยะเวลาคุณไม่จำเป็นต้องเอา 72 งวดนะคะ เลือกได้นะคะ 3-7 ปีนะคะ 3-7 ปีนะคะ เอาระยะสั้นก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.79% นะคะ ลูกค้านะก็มาพูดมาคุยนะคะ ส่วนเอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะสำหรับพนักงานบริษัทเนาะเอกสารก็จะ 4 อย่างนะคะ มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ส่วนอาชีพก่อสร้างนะคะก็ผู้รับเหมาเนาะผู้รับเหมาก็รับกับเจ้าของบ้านก็สัญญาว่าจ้างนะคะ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ กรณีรับกับโรงงานหรือว่าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีทวิ 50 นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ส่วนอาชีพอื่นๆก็ขอให้มีเอกสารนะคะ ลูกค้าก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร 085 ค่ะ 5514545 นะคะ คลิปนี้ต้องขอฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ปอยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ